คิดฮอดจังแม่บ่ลืมคำสัญญา จึงห่วงหาคือเจ้าอีกบ่โดน อีกห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดฮอดเลย
สวัสดีครับผมแจ็คดิโอม band ครับเป็นเจ้าของวงดนตรีดิโอม band นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเครื่องเช่า Exit Sound นะครับก็วันนี้นะครับพวกเราก็มารวมตัวกันในรอบ ห้า เดือนครับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับที่โดนสั่งพักงานโดนสั่งหยุดงานนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับพวกเราเป็นอาชีพที่โดนอาชีพแรกๆนะครับโดนที่สั่งให้หยุดงานก่อนวันนี้มารวมตัวกันซ้อมเพื่อหวังว่าเราจะได้คลายล็อกกันแล้วก็จะได้กลับมาดำเนินงานในสายบันเทิงที่พวกเราถนัดนะครับเราไปทำอาชีพที่ไม่ถนัดมาแล้วก็ตอนนี้เราอยากจะกลับมาทำในอาชีพที่พวกเราถนัดนะครับอาชีพเรานี่เป็นอาชีพที่ต้องอดทนนะครับอดทนมากๆในสถานการณ์ปัจจุบันของสังคมไทยนะครับเพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพยังดำเนินชีวิตต่อไปได้แต่ว่าอาชีพของพวกเรานี่คือต้องหยุดเลยนะครับบางคนก็ขายเครื่องมือก็มีนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับฟ้าจะเปิดนะครับให้พวกเราได้กลับมาทำงานกันต่อที่ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนกับสังคมนะครับว่าอาชีพอย่างพวกเรานะครับได้รับผลกระทบเยอะก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนะครับได้หันมามองอาชีพพวกเราบ้างนะครับว่าพวกเราเป็นยังไงกันนะครับผลกระทบที่ได้รับนี่มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับอยากให้มองลงมาให้ถึงพวกเรานะครับอยากจะให้ช่วยนะครับคนทำงานสายบันเทิงไม่ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะนักดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ผับบาร์หรือจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับสายบันเทิงทุกอาชีพที่โดนผลกระทบอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับลงมาดูนะครับนักดนตรีนี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเชื้อโรคนะครับแต่ที่รัฐบาลให้นักดนตรีเนี่ยต้องหยุดก่อนเพราะมันเป็นอาชีพที่รวมคนนะครับเป็นการรวมบุคคลเขาก็เลยมองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถแพร่เชื้อโรคแต่ไม่ได้แพร่จากนักดนตรีนะครับเวลาคนที่มาดูสายดนตรีอย่างพวกเราเล่นนะครับเขาก็ต้องมีการเต้นการถูกเนื้อต้องตัวซึ่งถ้าเกิดไม่มีมาตรการควบคุมก็อาจจะเป็นที่แพร่ระบาดโรคได้แต่เพียงแต่ว่าถ้ารัฐบาลมีมาตรการควบคุมบังคับใช้กฎเกณฑ์แรกๆเราอาจจะอึดอัดกันไปก่อนนะครับอาจจะต้องทำตามระเบียบแต่อย่างน้อยนะครับเราก็ยังได้ความสุขจากเสียงเพลงแล้วรอวันฟ้าเปิดที่ทุกอย่างจะกลับมาปกติวันนั้นเราค่อยสนุกกันหนานกันได้เต็มที่ครับ
ผมสไปซ์นะครับหรือว่าทีนจากดิโอม band ครับเป็นนักร้องประจำวงด่วนนะครับตอนนี้ก็รับจ้างทั่วไปครับแล้วก็มีทำเป็นไรเดอร์ครับไรเดอร์ของบริษัทไลน์แมนครับส่งอาหารครับเราไม่รู้ว่าโรคแบบนี้จะอยู่กับเรานานแค่ไหนครับเราก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนหาอาชีพอื่นทำเพื่อที่จะดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวครับตั้งแต่รอบแรกมาก็พวกผมก็เป็นอาชีพแรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบก่อนเลยแล้วก็เป็นอาชีพแทบจะสุดท้ายเลย ของการปลดล็อกทุกอย่างเข้าใจครับแต่เราก็พยายามทำหน้าที่ของพวกเราให้อย่างดีที่สุดรับผิดชอบต่อสังคมให้อย่างดีที่สุดครับ
สวัสดีครับผมบอลนะครับบอลดิโอม band นะครับก็อยู่วงนี้มา สามสี่ ปีนะครับไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่สงกรานต์อะตั้งแต่สงกรานต์ที่ซ้อมล่าสุดไม่เจอกันเลยครับไม่ได้นัดซ้อมไม่ได้นัดอะไรกันเลยพอโดนล็อกดาวน์ก็ต่างคนต่างต้องไปหางานของตัวเองผมเป็นช่างไฟครับไปทำไฟซ่อมไฟครับเอาจริงๆผมว่างานดนตรีมันเป็นงานที่ผมรักไงคือมันได้เงินจริงแต่ดนตรีมันเป็นสิ่งที่ผมรักนะแล้วผมทำมันออกมาไม่ได้เลยทุกวันนี้ผมเหมือนโดนปิดกั้นเหมือนแบบชีวิตแบบว่าสิ่งที่ผมรักผมไม่สามารถทำมันได้แล้วอะผมจะบอกได้คำเดียวว่าผมโคตรคิดถึงเลย โคตรคิดถึงตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้ร้องเพลงมานานมากผมทำงานปีนเสาไฟผมร้องเพลงมันก็ยังไม่ได้ feel เท่าที่เราอยู่รวมๆกันแบบนี้ล่าสุดที่เขาออกมาเขาบอกว่าห้ามมีดนตรีร้านอาหารเปิดได้แต่ห้ามมีดนตรีเขากลัวว่าคนจะถอดแมสฟังเพลงเพลินจนถอดแมสออกแต่ผมจะบอกว่าตอนเขากินอาหารเขาก็ต้องถอดแมสอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับเพราะพวกผมไม่ใช่ตัวเชื้อโรคผมเป็นนักดนตรีผมเป็นนักร้องผมก็หากินเหมือนพวกคุณนี่แหละเยียวยาก็ต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะเขาไอ้เรื่องของการโหลดการอะไรนั้นมันก็ได้ก็มีไม่ได้ก็มีแต่มันไม่พอหรอกครับไหนจะครอบครัวไหนจะรถหลายอย่างผมขอเลยครับพวกผมไม่ใช่เชื้อโรคพวกผมไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรตรงนั้นเลยผมทำงานผมอยู่บนเวทีชอบใจ อยากให้รางวัล เดี๋ยวผมตั้งกล่องไว้ข้างล่างก็ได้แล้วเอามาหยอดใส่กล่องให้ผมก็ได้คือไม่ต้องมาถึงเนื้อต้องตัวผมหรอกผมก็อยากกลับไปทำงานที่ผมรักอยากไปอยู่ตรงที่เดิม
สวัสดีครับผมนุครับเป็นสมาชิกวง ดิโอม band ครับอยู่วงนี้มาประมาณสัก สามปีแล้วครับอาชีพนี้โดนสั่งห้ามครับ แต่ผมก็ยังมีอาชีพอื่นรองรับแต่ก็อีกครับเพราะว่าเรามีภาระเท่าเดิมแต่รายได้ตรงนี้เราหายไปงานสุดท้ายที่เราเล่นคือเล่นไม่มีความสุขครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าวันต่อๆไปเราจะไม่มีงานแล้วเราจะหยุดตรงนี้ไปเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะหยุดอีกนานขนาดไหนครับตอนณตอนนั้นนะณตอนเมษาที่เขาสั่งให้นักดนตรีหยุดโดนล็อกทั่วประเทศห้ามจัดงานเลี้ยงห้าม รวมตัวฝากถึงคนที่เกี่ยวข้องครับคนที่มีอำนาจหลายๆคนที่ช่วยช่วยให้เราเราเราอยากกลับมาทำตรงนี้ครับมันมันคือทุกอย่างครับมันคือรายได้มันคือความสุขมันคือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะมันมันคือความสุขอ่ะแล้วมันก็รายได้อ่ะ มันมันควบคู่กันไปอ่ะ
ผมชื่อนายต่อบุญปุ้ยตระกูลครับหรือชื่อเล่นชื่อต่อครับอยู่ตำแหน่งเป็นมือคีย์บอร์ดประจำวงครับอยู่ผมอยู่วงนี้มาประมาณสองปีได้แล้วครับตอนนี้ครับมีพ่อแม่เป็น backup support อยู่ครับแต่ว่าผมก็รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดใจตัวเองเหมือนกันที่ว่าเรา ทำมาหากินอะไรทางนี้ไม่ได้จริงๆอะครับผมว่าดนตรีอะครับมันควรที่จะแบบว่าเออผ่อนผันคลายมาตรการอะไรให้สักนิดนึงครับจริงๆผมไม่ได้ต้องการแบบเงินทองอะไรมากมายเป็นสิ่งสำคัญครับคือผมต้องการกับตัวเองแค่ว่าผมอะอยากจะเล่นดนตรีกับเพื่อนๆร่วมวงอย่างมีความสุขอะไรอย่างนั้นก็พอครับผมก็เข้าใจครับว่าช่วงนี้มันก็ต้องรออย่างเดียวครับเราทำอะไรไม่ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อบอมครับ อยู่วง ดิโอม band ครับ เป็นมือกีตาร์ครับ ตั้งแต่ล็อกดาวน์ไปก็ทำ ไลน์แมน แล้วก็มีช่วงที่พักไปขายลูกชิ้นขายอะไรแบบเนี้ย กลับมาเล่นดนตรีดีกว่าครับ ประกอบอาชีพอื่นทำถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับพี่ ไปขับ ไลน์แมน กว่าจะได้วันหนึ่งสามสี่ร้อยกลับบ้านก็ต้องอยู่จนบางวันอยู่จนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วตอนนี้คนตกงานก็มารวมตัวกันก็มาขับกันเยอะ แย่งกันทำหางานอะไรเงี้ย มีช่วงหนึ่งที่คิดจะซื้อลูกชิ้นมาขาย ขายลูกชิ้นทอด ขายลูกชิ้นปิ้งอะไรเงี้ย ขายยากจมทุนหมดเลย แล้วก็เครื่องดนตรีที่เคยมีเก็บไว้ก็ขายไปหมดแล้ว เหลือแต่เฉพาะเครื่องที่ต้องใช้จำเป็นต้องใช้จริงๆ จำเป็นต้องตัดใจขายครับ ภาระช่วงเดือนแรกๆ ค่ารถมาค่ารายจ่ายมาทำไม่ทันเราก็ต้องตัดใจขายจริงๆ เหลือตอนนี้ก็เหลือแต่ของที่ขายไม่ได้จริงๆครับ เพราะถ้าเราขายไปตอนนี้เรา ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนซื้อกลับมาใช้ถ้าเกิดว่าได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง หลายคนตัวผมด้วยอ่ะก็ก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็นนักดนตรีอาชีพเดียวครับ ผมไม่ได้มีอาชีพเสริมอย่างอื่น ผมใช้ดนตรีเป็นอาชีพหลัก แล้วก็พอโดนงดเล่นดนตรีเหมือนถูกตัดมือตัดเท้าครับ ผมหมดหนทางจะไปเลยก็ต้องรีบดิ้นรนไปหาอย่างอื่นทำเพื่อเอาตัวรอดไปก่อน ก็อยากจะบอกว่านักดนตรีอาชีพนักดนตรีอาชีพงานกลางคืน ไม่ใช่ต้นเหตุของโรคติดต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยากจะบอกว่าให้โอกาสหาช่องทางให้พวกเราได้กลับมาประกอบอาชีพอีกสักครั้งเหมือนคนอื่นๆที่เขาทำอาชีพอื่นกัน เราไม่รู้ว่าโลกนี้มันจะหมดไปเมื่อไหร่แต่ว่าหาช่องทางให้พวกเราได้อยู่กับมันได้ได้ประกอบอาชีพร่วมกับมันไปได้
สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์ครับ อยู่วงดิโอมาได้ปีฝ่าๆแล้วครับ ตำแหน่งที่เล่นเป็นมือเบสครับ ผมผันตัวก็ไปขายอะไหล่รถมั่ง แล้วก็ลงทุนกับแฟนขายเสื้อผ้าไลฟ์สด ได้กลับมารวมทีมวันนี้ก็ดีใจครับ ได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สุดท้ายนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สู้ๆกันนะครับ ดูแลตัวเองกันให้ดี รักษาตัวเองกันให้ดี มันต้องมีสักวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ผมขอให้คนที่อยู่ด้านบนช่วยเห็นใจพวกเราบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมอภิเดชเกรียงเก่าครับ ชื่อต่ายนะครับ อยู่วงดิโอม band นะครับ ผมเป็นสมาชิกล่าสุดตำแหน่งมือกลองครับ ดีใจครับ ได้กลับมารวมกันนานๆทีครับกว่าจะได้ซ้อมกันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเจอกันบ่อยครับ ตอนนี้ก็ต้องหน้าที่ใครหน้าที่มันด้วยครับการงานหน้าที่ก็โดนล็อกดาวน์ไม่ได้ทำงานร่วมกัน มันก็ต้องยอมรับนะครับหนึ่งผมก็ยอมรับครับว่าการที่ว่าเราไปไอ้นี่มันก็จะเป็นแบบการแพร่เชื้อระดับหนึ่งแต่ว่าในอีกระดับหนึ่งของคนประกอบอาชีพนี้ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับอย่างผมก็ปรับเปลี่ยนนะไปทำงานกลางวันจากไม่เคยทำงานกลางวันเลยนะครับก็ต้องมาทำงานกลางวันตื่นเช้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องรอรอเวลาครับผมก็ชอบตอนเล่นดนตรีมากกว่านะครับก็เราทำในสิ่งที่เรารักเราทำในสิ่งที่เราชอบเราถนัดทางนี้จริงๆกับพนักงานบริษัทนี้คือผมต้องปรับตัวปรับเวลาในการตื่นการนอนเหมือนพนักงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้มีมาตรการที่ว่ามารองรับนักดนตรีอย่างนี้ด้วยครับตามร้านอาหารหรือร้านผับบาร์เงี้ยครับ ก็อยากให้ช่วยกันนะครับใส่แมสล้างมือแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับผมจากโรคระบาดนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้ทางผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นของกลุ่มอาชีพพวกเรานะครับจัดสรรหรือว่าให้เราได้มีการทำงานตรงนี้บ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำมาตลอดเลยยาวๆตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็หนักที่สุดครับก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรกันเลย
สวัสดีค่ะเมมี่นะคะ ประกอบอาชีพเป็นแดนเซอร์ค่ะ แล้วก็มีหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมทำทีมเองอะค่ะ ก็ตอนแรกก็ว่างค่ะ เพราะว่าหาจุดจุดไปต่อไม่ได้ อยู่บ้านเฉยๆกินแล้วก็นอน จนแบบว่าเงินเก็บที่มีก็คือหมดเกลี้ยงค่ะ จริงก็อยากจะแบบถ้าจะปลดล็อกจริงๆอะก็คืออยากให้แบบว่าปลดล็อกให้แบบเท่าเทียมกันทำไมแบบไม่เสมอภาคกันอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าทำไมเขามองแบบ ทุกคนมันมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกอาชีพมันเท่าเทียมกันหมดเลย อย่าทิ้งอาชีพสายงานนี้เลย เพราะแบบมันเป็นอาชีพที่แบบ อย่าทิ้งอาชีพนี้เลยค่ะ
คืนนี้ฉันสว่าง ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าในดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที คิดฮอดทุกเมื่อบ่ลืมคำสัญญา จึงห่วงหาคือเจ้าอีกบ่โดนอีกห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดหาเลย วันที่เราห่างไกล หัวใจ ยังห่วง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างยังมีเพียงเธอ ก็ไม่คิดถึงเธอ บอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็ไม่คิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าด้วยดาวโอบกอดเธอจากฉันที ก็ไม่คิดถึงเธอ
อยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่คิดถึงเธอ
อยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่คิดถึงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ